เอานะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้จะไม่ได้เล่นเกมแต่อย่างใดนะฮะ วันนี้channel ของเรานะฮะ จะมาสอนลงเกม Stardew Valley Beta นะฮะ โอเค ไหนๆก็ Beta เพิ่งมาเมื่อวานนะฮะ ก็วันนี้ก็เลยอ่าเห็นมีหลายๆคนนะครับ มีปัญหาเรื่องการเข้าเล่น Stardew Beta นี้นะฮะ ก็จะทำคลิปออกมาสอนนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ เข้ามาที่ Steam นะครับผม โอเค ทีนี้พอเข้ามาที่ Steam แล้วเนี่ย แล้วก็หาตัว Stardew Valley นะฮะ โอเค ถ้าตอนเอ่อกด Play เนี่ย เราจะเข้าไปเล่นในตัว beta ไม่ได้นะครับ บรรทัดนี้นะฮะ โอเคครับ พอเราเข้ามาถึงในหน้าเว็บนี้นะฮะ ชื่อ Euro Euro Game เนี่ยนะครับผม โดย Matt Well นะฮะ ก็เลื่อนลงมานะฮะ ก็จะเห็นโค้ดสีดำๆตรงนี้นะฮะ ให้เราก๊อปเอ่อ copy มาเลยนะฮะ jumpingjunimos นะครับ แล้วก็คลิกขวา property แล้วก็ไปที่ beta นะฮะ แล้วก็ใส่โค้ดนะฮะ เช็คโค้ดครับ ทีนี้มันก็จะบอกว่า access code correct นะฮะ ก็จะมี beta ให้กดคลิกตรงนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่ beta health health test new update นะฮะ before they go live ทีนี้มันก็จะอัปเดตตัวเกมนะฮะ อัปเดตตัวเกมของ Stardew Valley ไปเป็นเวอร์ชัน beta นะฮะ โดยที่ถ้าอัปเดตเสร็จแล้วนะฮะ ตัว Stardew Valley ตรงนี้นะครับ Stardew Valley นะฮะ ก็จะขึ้นเป็น beta นะฮะ นี่นะฮะ แบบนี้เลยครับ พอขึ้นเป็น beta เนี่ย ถามว่าเราจะเล่นกับเพื่อนยังไง ผมแนะนำก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับแนะนำให้ทุกคนนะฮะ ลบตัวเวอร์ชันเก่าออกก่อนนะครับผม ก็คือไม่ให้มันเหลือ mod อะไรไว้เลยนะฮะ เพื่อเป็นการแบบทำให้ตัวทำให้ตัวเราเนี่ยเล่นในเวอร์ชัน beta ได้นะครับ เพราะว่า mod บางตัวเนี่ยยังไม่ support กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม เท่าไหร่นะฮะ ก็วิธีเอ่อวิธีลบนะครับ ก็คือ uninstall ตรงนี้เลยนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็ไปลองดูในเกมกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงโอเค ทีนี้เราก็มาเข้าถึงเอ่อเข้าสู่ตัวเกมนะฮะ ว่าจะมีวิธีชวนเพื่อนหรือชวน หรือชวนเอ่อตี้ของเรายังไงนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็เข้าในสู่โหมด Co-op นะครับ ทีนี้ เอ่อ ผมก็จะสามารถถ้าจะจอยนะครับ ถ้าจะจอยแลนก็จะสามารถ enter ไอ พี ได้นะฮะ แต่ทีนี้ผมจะไม่สอนตรง enter ไอ พี นะครับ เพราะมันจะอาจจะยุ่งยากไปนะครับ ทีนี้เราก็เลย เอ่อผมก็เลยจะให้สอนจะสอนวิธีการ enter invite code เนี่ยนะครับ โอเค ตรงนี้ ผมจะลองสร้าง host ดูก่อนนะครับ ก็คือเราจะ host new farm นะครับ โอเค ทีนี้ก็จะเป็นการสร้างตัวนะฮะ พอการสร้างตัวเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะ สมมติผมสร้างนะฮะ เป็น happy happy farm เนี่ยเลยดูเนี่ยนะฮะ หมาแมวอะไรก็เลือกไปนะครับผม แล้วก็ ตรงนี้นะฮะสำคัญเลยนะฮะ ก็คือ start cabin นะครับ หมายถึง ถ้าเรามีคนเดียวนะครับ เราก็จะเล่น host แค่คนเดียวนะฮะ แต่ถ้าจะจะมีบ้านหลายหลังก็คืออันเราใช้บ้านคนคนที่สองหนึ่งหลังนะครับ คนที่สาม เอ่อคนที่สามก็อยู่หลังที่สองเงี้ยนะครับ คนที่สี่ก็อยู่หลังที่สามอะไรเงี้ยฮะก็คือรวมกันเป็นสี่บ้านนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่า เรามีคนเดียวเราก็เล่น none ไปนะฮะ แต่ถ้าเราอยากจะเล่นกับเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็สร้างให้เพื่อนคนหนึ่งนะฮะ มีเพื่อนสองคนก็สองคนนะครับ มีเพื่อนสามคนก็สามคนนะฮะ ตรงนี้นะครับ Cabin Layout ก็คือมันจะแยกสัดส่วนชัดเจนระหว่างอ่าจะให้จะให้บ้านเพื่อนๆเนี่ย ติดกันหรือเปล่านะฮะ แล้วก็เลือกติดกัน หรือไม่ก็เลือกไว้เป็นแบบแยกนะฮะ แยกส่วนคือคือคือจะไกลๆกันหน่อยนะฮะ แต่ก็ยังอยู่ในฟาร์มเดียวกันนะครับผม แล้วก็ อ่าเมื่อสร้างสร้างตัวเสร็จแล้วเนี่ยก็ลองกดโอเคดูนะฮะ โอเคครับ เมื่อเข้าสู่หน้าเกมนะฮะ แล้วก็จะ ลองที่จะ host คนอื่นดูนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะเช็คว่าสมมุติว่าผม ตั้งไว้คนเดียวนะฮะ ตั้งไว้ cabin แค่คนเดียวนะครับ ในหลังนี้ก็จะมีหลังข้างๆ ก็คือผมทำเป็น nearby ไว้นะ ก็คือจะมีบ้านหลังข้างๆผมเนี่ยใกล้ๆกันเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนนะฮะ แล้วก็ ทีนี้เราจะชวนเพื่อนได้ยังไงนะฮะ กด escape นะครับผม ปุ่ม escape บน คีย์บอร์ดนะฮะ แล้วก็ไปที่ option นะครับ ที่เรากด always show to hit location นะฮะ กดตรงนี้ไว้ก็ฮะ กดตรงนี้ไว้ก่อนก็ได้นะฮะ แล้วก็ ไปที่ friend only นะฮะ หรือว่า invite invite only ก็ได้นะครับ อ่าทีนี้ที่ผมใช้ friend only นะฮะ แล้วก็กด invite นะครับ ว่าจะชวนเพื่อนได้กี่คนนะฮะ ก็กดชวนได้เลยนะครับ ไม่ก็ถ้าวิธีนี้ไม่ได้นะฮะ ให้ลองใช้วิธี show invite code นะครับ แล้วก็เอาโค้ดตรงเนี้ยไปให้กับคนที่จะจอยนะฮะ สมมุติว่าผมได้โค้ดนี้มานะครับ ผมจะตัดไปที่หน้าจอยนะฮะ โอเคครับ เมื่อเข้าถึงหน้าจอยเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้กดปุ่ม enter invite code นะฮะ แล้วก็ใส่ invite code ของเพื่อนที่เป็น host นะฮะ แล้วกดโอเคเพื่อเข้าเล่นได้เลยนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่ รับชมรับฟังนะครับ แล้วก็ มีคอมเมนต์อะไรผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ